ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้จักความมืดดีแล้ว รอจนกว่าคุณจะได้เห็นสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้บ้านหลังนี้ เด็กน้อยไร้เงา เสียงกระซิบจากหลุมดำ และบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกตื่น อย่าแม้แต่จะกระพริบตา เพราะทุกวินาทีคือทางเลือกระหว่างความรอด หรือการหายไปตลอดกาล กลางคืนที่เงียบสงัด สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า หาหะ เสียงกรอบแกรบของกิ่งไม้ข้างบ้านดังก้องในความเงียบ กลิ่นดินเปียกจากฝนที่เพิ่งตกอบอวลในอากาศ ผมนั่งอยู่บนเตียงเก่าๆที่ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดทุกครั้งที่ขยับตัว ไฟในห้องกระพริบวูบวาบเหมือนกำลังจะดับ มือของผมเย็นเฉียบจากความหวาดกลัวที่จับหัวใจ นาฬิกาบนผนังเดินช้าเหมือนเวลาถูกถ่วง ผมจ้องไปที่ประตูห้องที่แง้มออกนิดเดียว ช่องว่างสีดำสนิทเหมือนเชิญชวนให้มองลึกเข้าไป ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดิน ทีละก้าว ทีละก้าว เหมือนใครบางคนกำลังใกล้เข้ามา ผมกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก กลิ่นคาวเลือดบางเบาลอยมากับลม ดวงตาของผมไม่สามารถละจากช่องว่างของประตูได้เลย เสียงเคาะเบาๆดังขึ้น ครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้ง เหมือนจงใจให้ได้ยิน มือที่สั่นเทาค่อยๆเอื้อมไปหยิบไฟฉายที่วางอยู่ข้างเตียง ปลายนิ้วสัมผัสกับพลาสติกเย็นเยียบ ผมเปิดไฟฉายทันที แสงสว่างสาดไปที่ประตู ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เพียงแค่ความว่างเปล่าและเงาดำที่ทอดยาว แต่ทันทีที่ผมหันกลับมา เงาของใครบางคนปรากฏอยู่ที่มุมห้อง สูงชะลูด นิ่งสนิท ไร้เสียง ไร้การขยับ แสงไฟฉายในมือผมสั่นไหวจนลำแสงกระเพื่อมไปมา ผมสูดลมหายใจลึกหวังจะเรียกสติกลับมา เสียงหายใจแผ่วเบาไม่ใช่ของผมดังอยู่ใกล้ๆ หู ผมหันขวับไปทางเสียงนั้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงอากาศเย็นเฉียบที่โอบล้อมตัวผม เหงื่อเย็นไหลซึมตามแนวหลังจนเสื้อเปียกชื้น ไฟฉายในมือดับวูบไปเองโดยไม่มีสาเหตุ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท ผมพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ใกล้มาก ใกล้จนได้ยินเสียงเล็บขูดกับพื้นไม้ กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นเรื่อยๆจนแทบหายใจไม่ออก เงาดำค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้า ไม่มีหน้า ไม่มีตา เพียงแค่รูปร่างบิดเบี้ยวและแขนขาไม่เป็นธรรมชาติ มันเอียงหัวเหมือนพยายามฟังเสียงหัวใจของผม มือหนึ่งยื่นออกมาช้า หาหะ นิ้วเรียวยาวผิดรูปชี้ตรงมาที่อกของผม ความรู้สึกเย็นเฉียบแทงทะลุเข้าไปในร่าง ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังสะท้อนอยู่ในหัว ผมพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ทุกอย่างถูกดูดกลืนเข้าสู่ความมืด แสงสุดท้ายที่ผมเห็นคือดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่ง มันจ้องตรงมา จ้องลึกเข้าไปในจิตใจ ดึงทุกความหวังออกไปทีละนิด ร่างของผมร่วงลงกระแทกพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง เสียงกระดูกเสียดสีกันดังแว่วในความเงียบ สัมผัสของพื้นไม้เย็นเฉียบซึมผ่านผิวหนัง กลิ่นสาบเน่าเหม็นลอยวนอยู่รอบตัวไม่จางหาย ขณะสายตาเริ่มพร่าเบลอ เงาดำนั้นค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้ มันก้มหน้าเข้ามาใกล้จนรับรู้ได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบที่เป่ารดใบหน้า เสียงกระซิบแหบพร่าเล็ดลอดออกจากรูปร่างนั้น ไม่มีถ้อยคำที่เข้าใจได้ มีเพียงเสียงที่ดังก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงกรีดร้องจากที่ไกลโพ้น แขนขาที่บิดเบี้ยวยื่นเข้ามาคว้าข้อมือของผม แรงบีบเย็นเยียบจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะแตกหัก ผมดิ้นรนแต่ไร้เรี่ยวแรง ความมืดคืบคลานเข้ามาจากปลายเท้า ไต่ขึ้นมาช้าๆเหมือนเถาวัลย์ดำที่พันธนาการทุกส่วนของร่างกาย เสียงหัวใจเต้นช้าลง ช้าลง ราวกับจะหยุดเต้นในวินาทีนั้น ในห้วงสุดท้ายก่อนสติจะดับวูบ ผมเห็นภาพบางอย่างวูบผ่าน ภาพของตัวเอง นอนอยู่กลางห้องที่มืดมิด ตาเบิกกว้าง ปากอ้าค้าง ความเงียบกลืนกินทุกอย่างจนสิ้น ร่างไร้วิญญาณของผมนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นไม้เย็นเฉียบ เงาดำนั้นยังคงยืนอยู่ข้าง หาหะ มันก้มลงต่ำจนแนบชิดใบหน้า มือบิดเบี้ยวของมันเลื่อนผ่านดวงตาที่ไร้แวว คล้ายกำลังเก็บเกี่ยวบางสิ่งออกไป แสงสลัวจากภายนอกส่องผ่านหน้าต่างเก่า หาหะ เผยให้เห็นเงาอีกหลายเงาปรากฏขึ้นข้างหลังมัน แต่ละเงาล้วนบิดเบี้ยว แต่ละเงาล้วนไร้ใบหน้า พวกมันยืนล้อมรอบร่างของผม ขยับเข้าใกล้ช้า หาหะ พื้นไม้ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตตามแรงกดที่มากขึ้น อากาศหนาวเย็นลงจนเหมือนแช่แข็งทุกอย่าง หนึ่งในเงานั้นค่อยๆโน้มตัวลง ใบหน้าที่ว่างเปล่าเข้ามาใกล้ดวงตาของผม ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหวอื่น เพียงแค่จ้อง ขณะที่เงานั้นจ้องลึกเข้ามา ความรู้สึกเย็นเฉียบแผ่ซ่านเข้าสู่กระแสเลือด สติที่หลงเหลือเพียงน้อยนิดเริ่มถูกกลืนหาย เสียงลมหายใจแผ่วเบาของเงาทั้งหลายก้องกังวานในหู เหมือนเสียงกระซิบพันกันเป็นสายยาวไม่รู้จบ พื้นไม้ใต้ร่างเริ่มแตกเป็นเส้นเล็ก หาหะ รอยร้าวแผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง เงาดำนับสิบค่อยๆก้มลงพร้อมกัน มือเรียวยาวทั้งหมดเอื้อมเข้ามา สัมผัสเย็นหยะเยื่อประสานกันรัดร่างผมแน่น ลากจูงเข้าสู่รอยร้าวที่เปิดกว้างอยู่เบื้องล่าง ความมืดใต้พื้นนั้นลึกและหนาวเหน็บจนไม่อาจหยั่งถึง ร่างของผมถูกกลืนหายไปทีละนิด แขน ขา ลำตัว หัวใจเต้นเฮือกสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกปิดทับด้วยความเงียบสงัดอันสมบูรณ์ เหลือเพียงห้องว่างเปล่า ในห้องที่กลับคืนสู่ความสงัด เงาดำนับสิบค่อยๆถอยห่าง ร่างของพวกมันหลอมรวมกลายเป็นเงาก้อนเดียว ใหญ่โต บิดเบี้ยว ไหลลื่นไปตามพื้นอย่างไร้รูปทรงแน่นอน หน้าต่างไม้เก่าๆสั่นสะเทือนราวกับหวาดกลัวบางสิ่ง สายลมเย็นจัดกรูเข้ามาจนเปลวเทียนเล็กๆดับวูบ ความมืดเข้าครอบงำทุกซอกทุกมุม เสียงกรอบแกรบเบาๆดังขึ้นจากทางเดินนอกห้อง คล้ายกับว่าบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น บางสิ่งที่รอคอยอยู่ภายในความมืดมิดนี้มาตลอด เงาดำนั้นเลื้อยผ่านบานประตูที่เปิดแง้มไว้ ทิ้งรอยเปื้อนสีดำคล้ำเป็นทางยาวบนพื้นไม้เก่า เสียงกระซิบจากทุกทิศทางเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ไม่มีถ้อยคำ มีเพียงความหนาวเหน็บและคำสาปที่ไร้รูปร่าง เงาดำคืบคลานต่อไปในความเงียบ มุ่งหน้าไปยังห้องถัดไป ที่ซึ่งไฟสลัวส่องลอดออกมาจากใต้ประตู และมีใครบางคน นอนอยู่ในห้องนั้น ไม่รู้เลยว่าคืนนี้ เงาดำแนบชิดกับพื้น ไหลลื่นอย่างไร้เสียงเข้าหาประตูห้องนั้น บานประตูสั่นไหวเล็กน้อยราวกับต่อต้านบางสิ่ง แต่บานพับเก่าๆไม่อาจต้านแรงของมันได้ ประตูเปิดออกช้าๆด้วยเสียงครืดคราดเย็นเยือก ในห้องเล็กๆนั้น เด็กชายตัวเล็กๆนอนขดตัวอยู่บนเตียงผ้าใบเก่า ผ้าห่มบางๆปกคลุมร่างกายที่สั่นเทาด้วยความหนาว ดวงตาปิดสนิทไร้ซึ่งการรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามา เงาดำหยุดอยู่ปลายเตียง มันสั่นไหว แผ่ขยายราวกับหมอกดำ กลิ่นสาบเน่าเริ่มอบอวลจนบรรยากาศหนาแน่น เด็กชายขยับตัวเล็กน้อย ขมวดคิ้วเหมือนฝันร้ายที่ยังไม่ตื่น เงาดำค่อยๆยื่นแขนยาวผิดรูปออกมา ปลายนิ้วแหลมคมจ่อไปที่กลางหน้าผากของเด็กชาย สัมผัสเย็นเฉียบแตะลงอย่างแผ่วเบา ร่างเล็กกระตุกเฮือกทันที ดวงตาเบิกโพลงเปิดขึ้น เผยให้เห็นในตาขาวโพลนไร้แวว เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังออกมา แทรกซึมผ่านกำแพงเก่า หาหะ เสียงกรีดร้องนั้นดังสะท้อนอยู่ในความมืด แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครช่วยเหลือ เงาดำแทรกซึมเข้าสู่ร่างเล็กที่สั่นเทา ดวงตาสีขาวโพลนเริ่มหมุนวนอย่างผิดธรรมชาติ ร่างกายบิดเกร็งเหมือนถูกบังคับโดยแรงบางอย่าง มือเล็กๆจิกแน่นลงบนผ้าห่มจนเนื้อฉีกขาด ลมหายใจขาดห้วงราวกับถูกดูดกลืนทีละน้อย สีหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยไร้เดียงสา บัดนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นจากริมฝีปากของเด็กชาย เป็นภาษาแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนเบาๆตามเสียงนั้น เงาดำยังคงพันธนาการร่างเล็กไว้แน่น ขับไล่ทุกเศษเสี้ยวของวิญญาณที่เคยอยู่ภายใน และแทนที่ด้วยบางสิ่งที่เย็นเยียบและมืดมิดยิ่งกว่า เมื่อร่างกายของเด็กชายหยุดสั่น ความเงียบอันน่าสะพรึงก็กลับมาอีกครั้ง ดวงตาที่เคยว่างเปล่าหรี่ลงช้า หาหะ มองตรงไปยังประตูที่เปิดค้างอยู่ และรอยยิ้มแปลกประหลาดก็แผ่กว้างขึ้นเรื่อย หาหะ ในเงามืดเบื้องหลัง บางสิ่งบางอย่าง เสียงฝีเท้าเบาๆลากไปตามพื้นไม้เก่า ช้า หนัก ก้องกังวานในความเงียบจนขนลุกซู่ เงามืดขยายตัวคลุมทั่วผนังห้อง เลื่อยไปตามเพดานที่แตกร้าว ทุกสิ่งในห้องเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในห้วงเวลานั้น ดวงตาขุ่นมัวของเด็กชายจับจ้องที่เงานั้น ไม่กระพริบ ไม่หวั่นไหว เหมือนรับรู้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของตัวเองแล้ว เงาดำขยับตัวเป็นรูปร่างชัดเจนยิ่งขึ้น สูงชะลูด แขนขาบิดเบี้ยวไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใด มันค่อยๆเอื้อมมือกร้านแตะลงบนบ่าของเด็กชาย สัมผัสนั้นส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วร่างกายเล็ก หาหะ เหมือนเป็นสัญญาณ เหมือนเป็นพันธะที่ผูกมัดอย่างไม่มีวันปลดออก ดวงตาของเด็กชายเปล่งประกายวาววับวูบหนึ่ง แล้วมอดดับกลืนเข้าสู่สีดำสนิทอีกครั้ง เสียงกุกกักเบาๆดังขึ้นนอกห้อง เสียงลูกบิดประตูขยับเองอย่างช้า หาหะ บางสิ่งกำลังรออยู่หลังประตูนั้น ลูกบิดประตูหมุนตัวช้า หาหะ เสียงโลหะเสียดสีกันดังก้องในความเงียบ ประตูแง้มออกเล็กน้อย แสงไฟจากทางเดินสาดเข้ามาเป็นเส้นบาง หาหะ แต่แสงนั้นไม่สามารถทะลวงผ่านเงามืดในห้องได้เลย ภายนอก ร่างสูงของผู้เป็นแม่ยืนลังเลอยู่หน้าประตู มือของเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เธอเอื้อมมือไปแตะบานประตูเบา หาหะ เสียงลมหายใจของเด็กชายด้านในดังแผ่วเบา ผิดธรรมชาติ เย็นชา แม่ก้าวเท้าเข้าไปทีละก้าว สายตากวาดมองไปรอบห้องที่มืดทึบ สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่โอบล้อมอยู่โดยรอบ เธอเรียกชื่อเด็กชายด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงร่างเล็กที่นั่งหันหลังให้กลางห้อง ผ้าห่มหล่นกองอยู่กับพื้น บรรยากาศหนักอึ้งราวกับอากาศกำลังถูกบีบอัด แม่ขยับเข้าไปใกล้ ร่างเล็กสะบัดตัวหันกลับมาอย่างรวดเร็ว ใบหน้าที่ควรจะไร้เดียงสา กลับแต้มด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงเข้ามา ลึก เย็นชา ว่างเปล่า แม่ชะงักค้างในวินาทีนั้น ราวกับถูกตรึงด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ลมหายใจเธอติดขัดในลำคอ ขาแข็งที่ไม่อาจขยับได้แม้แต่น้อย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากริมฝีปากของเด็กชาย เหมือนเสียงของหลายร้อยคนพูดพร้อมกัน แผ่ว แหบพร่า บิดเบี้ยว แม่พยายามจะร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากปาก ในดวงตาสีดำคู่นั้น เธอเห็นภาพสะท้อนบางอย่าง ภาพของตัวเอง ยืนอยู่ในห้องว่างเปล่า มืดมิด ความเย็นเยือกกัดกินปลายนิ้วมือของเธอ ความรู้สึกชาไหลบ่าเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ เสมือนกำลังจะระเบิดออกจากอก เด็กชายยื่นมือเล็กๆที่ผิดรูปเข้ามาหา นิ้วเรียวยาวจนผิดธรรมชาติแต่ที่กลางอกของเธอเบา หาหะ สัมผัสนั้นส่งแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่กระดูกทุกท่อน ดวงตาของเธอเบิกกว้าง น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ในวินาทีนั้น เธอรับรู้ได้ถึงทุกความกลัว ทุกความเจ็บปวด ทุกเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ร่างของเธอค่อยๆอ่อนแรง หัวเข่าทรุดลงกระแทกพื้นอย่างหมดสภาพ เด็กชายยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวจนไม่น่าเป็นไปได้สำหรับมนุษย์ เงาดำเบื้องหลังเขาเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง สูงขึ้น ใหญ่ขึ้น คลี่ตัวออกจนปกคลุมทั้งห้อง พื้นไม้ใต้ร่างเริ่มยุบตัวลงช้า หาหะ รอยร้าวแผ่ขยายไปรอบทิศ เสียงไม้แตกร้าวดังสะท้อนก้องในความมืด แม่พยายามจะลุกหนี แต่ขาทั้งสองข้างไม่ตอบสนองอีกต่อไป ร่างกายเหมือนถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น เงาดำคืบคลานมาหาอย่างไม่เร่งรีบ ไหลลื่นเหมือนหมอกพิษที่ไม่มีทางหลีกหนี ดวงตาสีดำของเด็กชายจับจ้องเธอไม่วางตา รอยยิ้มแสแยะเผยให้เห็นฟันที่ยาวแหลมผิดธรรมชาติ ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะใบหน้าของเธออย่างช้า หาหะ กลิ่นเน่าเหม็นอบอวลจนแทบขาดใจ มือบิดเบี้ยวยื่นเข้ามาจับข้อมือของเธอแน่น ปลายนิ้วแหลมแทงลึกเข้าไปในผิวหนัง เลือดอุ่นๆไหลซึมออกมาช้า หาหะ แม่กรีดร้องในใจ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เงาดำเริ่มดึงร่างของเธอเข้าหาตัวเอง ทีละน้อย ทีละน้อย แสงสุดท้ายในดวงตาของเธอเริ่มดับวูบ เสียงหัวใจเต้นช้าลงจนแทบไม่ได้ยิน เงาดำโอบล้อมร่างเธอจนมิด บีบอัดทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกเศษเสี้ยวของตัวตน เงามืดแทรกซึมเข้าไปในเลือดและกระดูกของเธอ เปลี่ยนความอบอุ่นทั้งหมดให้กลายเป็นความหนาวเย็นอันไร้ที่สิ้นสุด เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาว่างเปล่า เงาดำกลืนกินร่างของแม่จนหมดสิ้น เหลือทิ้งไว้เพียงเงารางๆบนพื้นไม้แตกร้าว อากาศในห้องหยุดนิ่งอย่างน่ากลัว ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว มีเพียงเด็กชายที่นั่งอยู่ท่ามกลางความมืด รอยยิ้มบิดเบี้ยวยังคงประดับอยู่บนใบหน้าซีดเซียว ในมือเล็กๆของเขา บางสิ่งกำลังเต้นตุบ หาหะ เบา ช้า เด็กชายก้มลงมองสิ่งที่อยู่ในมือ หัวใจเล็กๆที่ยังเต้นรวยริน เลือดอุ่นๆไหลซึมเปื้อนนิ้วเรียวยาวของเขา กลิ่นคาวเลือดลอยอวนจนห้องทั้งห้องขมุกขมัวไปด้วยหมอกสีดำ เงามืดรอบตัวเริ่มขยับอีกครั้ง สั่นไหวด้วยความหิวกระหาย เด็กชายยื่นหัวใจดวงนั้นขึ้นช้า หาหะ เหมือนกำลังถวายบางสิ่งให้กับเงาที่ปกคลุมเพดาน เงาดำโน้มตัวลงมา แยกตัวออกเผยให้เห็นปากขนาดใหญ่ กว้าง ลึก เต็มไปด้วยฟันแหลมคมที่เรียงซ้อนกันไม่เป็นระเบียบ มันกลืนนิ้วมือเล็กๆของเด็กชายเข้าไปทั้งที่ยังถือหัวใจไว้ เสียงเคี้ยวกรอบแกรบดังสะท้อนในห้องที่มืดมิด เสียงกึกกักของกระดูกแตกหักดังตามมา เด็กชายไม่ได้ขัดขืน ไม่แม้แต่จะขยับตัว เพียงแค่จ้องด้วยสายตาว่างเปล่า ดวงตาสีดำสะท้อนเงาเบื้องหน้า และเงานั้น ร่างของเด็กชายเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย เงามืดไหลซึมเข้าทุกอนูผิวหนังของเขา เส้นเลือดใต้ผิวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เส้นผมซีดขาวเหมือนเถ้าถ่าน บรรยากาศรอบตัวแน่นขนาดจนแทบหายใจไม่ออก พื้นไม้ใต้เท้าแตกร้าวกว้างขึ้นอีก เสียงลั่นเปรี้ยดังกระจายไปทั่วห้อง เพดานเหนือหัวเริ่มส่งเสียงครืนคราง เสมือนว่าทั้งตัวบ้านกำลังจะถล่มลงมา แต่เด็กชายยังนั่งนิ่ง ไม่หวั่นไหว ในดวงตาคู่นั้น ประกายความเป็นมนุษย์เลือนหายไปจนหมดสิ้น เงาดำเบื้องหลังยื่นแขนยาวบิดเบี้ยวเข้ามาโอบรัดร่างเขา ช้า แน่น และลึกเข้าไปจนร่างเล็กหายเข้าไปในความมืด ในความเงียบสงัดที่ตามมา มีเพียงเสียงกระซิบเร้นลับ เสียงกระซิบขยายตัวไปทั่วผนังเก่า ไหลผ่านรอยแตกร้าวเหมือนหมอกเย็นเฉียบ ลอดผ่านหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท แทรกซึมเข้าไปในพื้นดินเบื้องล่าง เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดถูกหว่านไว้แล้ว ในเงามืดที่ล้อมรอบห้อง รูปร่างใหม่เริ่มก่อตัวขึ้น สูงกว่า บิดเบี้ยวกว่า และหนาวเหน็บยิ่งกว่าสิ่งใด มันยืดตัวจนเต็มห้อง หัวกระแทกเพดานจนไม้ผุกร่อนหล่นลงมาเป็นเศษผง เสียงลมหายใจของมันดังช้าๆ หนักแน่น แต่ละเฮือกเต็มไปด้วยกลิ่นสาบสยองขวัญ มันหมุนตัวช้า หาหะ มองผ่านประตูที่เปิดอ้าอยู่อย่างไร้เสียง ที่นอกห้อง ในทางเดินมืดสลัวนั้น แสงไฟวูบวาบเบาบาง เผยให้เห็นร่างเล็กๆอีกหลายร่าง ยืนอยู่ รอคอย ร่างเหล่านั้นไม่ขยับเขยื้อน ไม่แม้แต่กระพริบตา เงียบงันราวกับรูปปั้นที่มีชีวิต ความมืดค่อยๆไหลออกจากห้อง ซึมซาบไปตามผนัง แต่ต้องทุกตารางนิ้วของบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่น ร่างใหม่ที่สูงตระหง่านในห้องก้าวเท้าแรกออกมา เสียงไม้ลั่นกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าที่บิดเบี้ยว เหล่าเด็กน้อยในทางเดินต่างขยับพร้อมกันในจังหวะเดียว ข้อเอียงบิดเหมือนตุ๊กตาหักข้อ รอยยิ้มบิดเบี้ยวแผ่กว้างไปทั่วใบหน้าเล็กๆเหล่านั้น พวกเขาค่อยๆก้าวเข้ามาหา ทีละก้าว ทีละก้าว ไร้เสียง ไร้ลมหายใจ มีเพียงกลิ่นสาบเน่าที่ลอยอบอวลหนาแน่นจนแทบสำลัก บ้านทั้งหลังสั่นไหวด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น และในค่ำคืนนั้น ไม่มีใคร ผ้าม่านเก่าๆปลิวไหวในลมเย็นที่ไร้ทิศทาง หน้าต่างบานหนึ่งปิดกระแทกเสียงดังปัง ราวกับต้องการขังทุกสิ่งไว้ภายใน เงามืดแทรกซึมลงสู่พื้นไม้ ซึมผ่านผนังแตกร้าว ไหลไปตามซอกมุมลึกสุดของตัวบ้าน หลอมรวมกับความเงียบจนกลายเป็นหนึ่งเดียว ร่างสูงบิดเบี้ยวก้าวนำกลุ่มเด็กน้อยไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องสะท้อนอย่างเย็นเยียบ พวกเขาเดินผ่านทางเดินยาวที่มืดมิด แต่ละก้าวที่เหยียบลง พื้นไม้ก็ยุบตัวลงทีละน้อย แสงไฟที่ริบหรี่ค่อยๆดับวูบไปทีละดวง ในความมืดที่หนาทึบ เพียงเสียงกระซิบอันแผ่วเบายังคงดังต่อเนื่อง เป็นบทสวดโบราณที่ไร้ผู้รู้ความหมาย เสียงนั้นปลุกบางสิ่ง บางสิ่งที่อยู่ลึกยิ่งกว่าความมืดในห้องนี้ พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือนแรงขึ้น ผนังบ้านส่งเสียงแตกร้าวเหมือนกำลังจะถูกฉีกออกจากกัน อากาศหนาแน่นจนเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดทับลงบนหน้าอก เด็กน้อยแต่ละคนหยุดนิ่งกลางทางเดิน เงยหน้าขึ้นพร้อมกันราวกับถูกสั่งการ ดวงตาสีดำสนิทของพวกเขาส่องแสงวาบวูบหนึ่ง เงาสีดำเริ่มไหลรวมกันตรงกลางบ้าน ก่อร่างเป็นเสาแหลมสูงทะลุเพดาน แรงสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นจนภาพตรงหน้าเหมือนสั่นไหวไม่หยุด เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นจากทุกทิศทาง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็ก ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่เหนือการรับรู้ บางสิ่งที่ไม่มีชื่อ ไม่มีรูปทรงที่แท้จริง เสาเงาดำกลางบ้านเริ่มบิดตัวช้า หาหะ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังเหยียดแขนขาหลังตื่นนอน เศษไม้และฝุ่นผงปลิวกระจายไปทั่วห้องโถง เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องที่ดังก้องจนแสบแก้วหู เด็กน้อยทั้งหลายยกมือขึ้นพร้อมกัน ปลายนิ้วบิดเบี้ยวจนแทบไม่เหมือนของมนุษย์ พวกเขาเริ่มพึมพำถ้อยคำประหลาด ถ้อยคำที่แม้แต่ลมหายใจก็สั่นไหวตามเสียงนั้น พื้นดินเบื้องล่างเริ่มปริแตก เผยให้เห็นหลุมลึกดำมืดไร้ก้นบึ้ง ไอเย็นสีดำทะยานขึ้นจากหลุมนั้น กระจายตัวไปทั่วทั้งบ้าน กำแพงผุพังพังครืนลงทีละแผ่น หลังคาทรุดตัวส่งเสียงกึกก้อง บ้านทั้งหลังดูเหมือนกำลังถูกกลืนหายเข้าไปในความว่างเปล่า แต่เด็กน้อยเหล่านั้นยังคงยืนอยู่ ไม่ไหวติง ไม่หวาดหวั่น สายตาจับจ้องที่เสาเงาดำเบื้องหน้า เสาเงาดำค่อยๆแยกตัวออกช้า หาหะ เผยให้เห็นร่างบางอย่างที่คืบคลานออกมา รูปร่างของมันบิดเบี้ยวจนแทบไม่สามารถบรรยายได้ ขาเรียวยาวผิดสัดส่วนลากไปบนพื้นอย่างเชื่องช้า แขนทั้งสองข้างยาวจนปลายนิ้วลากเป็นทางยาวบนไม้ผุ ผิวหนังของมันซีดขาวราวกับกระดาษเก่า ปกคลุมด้วยรอยแตกแห้งกรังเหมือนเปลือกไม้ตาย ศีรษะของมันเอนไปด้านหนึ่งอย่างผิดธรรมชาติ ดวงตากลวงโบสองข้างเปล่งแสงสีแดงริบหรี่ มันก้าวช้า หาหะ แต่ละก้าวส่งเสียงขูดครืดคราดหน้าขนลุก เด็กน้อยทั้งหมดโน้มตัวลงช้า หาหะ ราวกับกำลังถวายความเคารพ เสียงกรีดร้องในอากาศแผ่วลงจนเหลือเพียงเสียงหายใจหนักๆของสิ่งนั้น มันหยุดยืนตรงกลางบ้านที่เหลือเพียงซาก สูดลมหายใจยาว หาหะ เหมือนกำลังดื่มกินความหวาดกลัวที่อบอวลอยู่ในอากาศ แล้วจู่ หาหะ มันก็หันศีรษะที่บิดเบี้ยว สายลมเย็นเฉียบพัดวูบเข้ามาจากภายนอก พัดเอากลิ่นสาบเน่าให้กระจายไปทั่ว สิ่งมีชีวิตนั้นขยับปากแห้งแตก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงหายใจครุขระที่ดังสอดแทรกในความเงียบ ดวงตากลวงโบยังคงจ้องเขม็งไปที่บานประตู เหมือนมันสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกกลืนกิน เงาร่างสูงบิดเบี้ยวเริ่มก้าวช้าๆไปข้างหน้า แต่ละก้าวที่เหยียบลง พื้นไม้ที่ผุกร่อนก็สั่นไหวแรงขึ้น เด็กน้อยทั้งหลายยกมือขึ้นพร้อมกันอีกครั้ง นิ้วมือเรียวยาวชี้ตรงไปยังประตูบานนั้น เหมือนสั่งให้มันเปิดทาง เสียงบานพับประตูครางดังลั่น บานประตูค่อยๆผลักเปิดออกเองช้า หาหะ เผยให้เห็นโลกภายนอกที่ไร้แสงสว่าง ไร้เสียงชีวิต ร่างสูงบิดเบี้ยวก้าวพ้นขอบประตูออกไป ความมืดหนาทึบไหลตามมันไปอย่างช้า หาหะ เหมือนผืนผ้าดำคลุมทุกสิ่งที่มันผ่าน เด็กน้อยทั้งหลายเดินตามหลังอย่างเป็นระเบียบ รอยยิ้มบิดเบี้ยวยังติดตรึงอยู่บนใบหน้าเล็กๆเหล่านั้น พวกเขาทยอยก้าวผ่านบานประตู หายลับไปในความว่างเปล่า บ้านเก่าทรุดตัวลงเงียบ หาหะ แผ่นไม้ผุพังร่วงหล่นตามแรงถล่ม เหลือไว้เพียงซากปรักหักพังที่เย็นเยียบ ลมหอบสุดท้ายพัดผ่าน พาเอากลิ่นเน่าเหม็นและเสียงกระซิบเบาๆเลือนหายไปกับสายหมอก ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัด และรอยเงาจางๆบนพื้นดิน เป็นเครื่องเตือนว่า บางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก